สวัสดีค่ะ โอ้โหสำหรับหน้าน้ำแบบนี้ ไม่มีแหไม่ได้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้ทางร้านจะพาลูกค้ามาดูแหนะคะ อันนี้จะเป็นแหจากทางร้านเราเขาเรียกแหเอ็นเกลียวค่ะ แหเอ็นเกลียวนาโน แหเอ็นโมโนตีเกลียวก็คือเอ็นชนิดเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นขนาดตา3เซนค่ะ เอ็นเบอร์25ขนาดตาก็ประมาณนิ้วโป้รัด บางที่ก็เรียกกันแหรัดโป้นะคะ ลูกค้านิยมใช้กัน ของทางร้านมีตั้งแต่8ศอกถึง12ศอก วันนี้พามาดู8ศอก เป็นแห4เสาผนึกข้าง4ข้างเป็นแนวตรงลงมา หว่านง่ายบานดีนะคะ เส้นไม่ฟูไม่เหมือนพวกเอ็นปอนเอ็นปอนใช้ไปเส้นจะฟูเอ็นเกลียวนี่เนื้อนุ่มแล้วก็บานดีค่ะ เป็นแหยอดนิยม นี่ค่ะ ติดลูกนะคะ เพลาลึก ติดลูกพร้อมใช้เลยค่ะผืนนี้จะเป็นแหเอ็นเกลียวนะคะเอ็นเบอร์25ขนาดตา2เซนครึ่งความยาว11ศอก หรือที่เรียกว่า5เมตร50นะคะ ผืนนี้น้ำหนักลูกบวกเนื้ออยู่ที่ประมาณ5กิโลค่ะ เป็นแหเต็มศอกนะคะ แห11ศอก เนื้อแห11ศอกขึ้นเพลาแล้วจะเหลือ10ศอกล้มเพลา ติดลูกหนักเพลาลึกค่ะนี่ค่ะเพลาสวยนะคะเพลาแหของทางร้านเราเพลาลึก จะมีสีเขียวและสีเทานะคะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดแตกต่างกันแค่สีขนาดตา2เซนครึ่งก็จะประมาณนี้ค่ะ มาดูแหด้ายค่ะผืนนี้จะเป็นแหด้ายขนาดตา2เซนครึ่ง6ศอกได้เบอร์3 2เซนครึ่งขนาดตาก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนิ้วชี้ นี่ค่ะ เป็นแห4เสาผนึกข้าง4ข้างหว่านง่ายบานดีนะคะ บานแบบแผลเย็บมือเลยเป็นแหทอโรงงานแต่บานแบบแผลเย็บมือเลยลูกค้านิยมใช้กันนะเป็นแหเอ็นเกลียวนะคะ ขนาดตา2เส้นเอ็นเบอร์25นี่นะคะ2เส้นโอ้โหถี่ยิบเลย แต่จริงๆแล้วเรามีถี่กว่านี้นะคะ มีเซนครึ่งก็มีสำหรับวันนี้มาดู2เซนกัน2เซนที่ลูกค้าเรียกกันว่าแหรัดก้อย ขนาดตาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ2เส้น เพลาลึกค่ะเพลาสวยเพลาลึกจะมีขนาดตั้งแต่8ศอก9ศอก10ศอก11ศอก12ศอก ขนาดตาเซนครึ่งนะคะโอ้โหถี่มากเลยค่ะยิบเลยถี่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะเซนครึ่งนะคะ ตรงปกไม่ฉกตาค่ะเซนครึ่งจะมีขนาดความลึกตั้งแต่8ศอก9ศอก10ศอกวันนี้เราเอา10ศอกมาให้ดู นี่ค่ะเนื้อเนียนเนื้อนุ่มละเอียดมากเลย สำหรับเอ็นเกลียวจะมีสีเขียวและสีเทานะคะเป็นแหยอดนิยมแหถี่ลูกค้าจะนิยมใช้กันเยอะเลย มีตั้งแต่เซนครึ่งจนถึง 12 เซนเลย ลูกค้าสนใจทักมาหาทางร้านได้นะคะ หรือจะกดมาในช่องแชทนี่ก็ได้ค่ะ แหเอ็นเกลียวตัวนี้เป็นฝากไว้ด้วยนะคะ เซนครึ่ง 10 ศอก ของร้านชลิตาการค้า จังหวัดชัยนาทค่ะ ติดลูกสวยค่ะ ติดลูกหนักเพลาลึกค่ะ สวัสดีค่ะ